สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกคนก็มาพบกับปอที่ช่อง porstory จ้า ใครที่ขี้เกียจแต่งหน้ายกมือขึ้น ใครที่ไม่ชอบแต่งหน้าหลายขั้นตอนยกมือขึ้น ถ้าใครนะคะมีปัญหาแบบนี้อยู่ปอมีทางออกให้ค่ะ อย่าลืมดูให้จบคลิปกันนะคะ ขอวิงวอนเพื่อนๆนะคะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และที่สำคัญนะคะ อย่าลืมกดกระดิ่ง ติ๊ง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 สักอย่างใดอย่างหนึ่งก็ได้นะคะ เพื่อเป็นกำลังใจให้ปอได้ทำคลิปต่อๆไปนะคะ อย่างที่เกริ่นมาแล้วนะคะ บางวันเราก็ขี้เกียจที่จะแต่งหน้าหลายขั้นตอน แต่พอไม่แต่งไม่ทานู่นนี่นั่นลงไป ก็อายที่จะต้องโชว์หน้าสด มีฝ้ากระจุดด่างดำและที่สำคัญนะคะ คือเรื่องของการทาครีมกันแดดนะคะ มีความสำคัญมากๆ และผลิตภัณฑ์นี้เขาก็สามารถทำให้ปัญหาเหล่านี้มันหมดไปได้ เปิดตัวเลยละกันนะคะ ก็คือตัวนี้นั่นเองจ้า VEVIE Sunscreen Protection Bright and White เขามี SPF 50 PA 3 บวกนะคะ ตัวนี้นะคะเขาจะเป็นผลิตภัณฑ์ปกป้องผิวจากแสงแดด รังสี UVA รังสี UVB นะคะ พร้อมบำรุงด้วยโทโคฟิลโคเอเทตสามารถปกป้องเนื้อเยื่อเซลล์จากอนุมูลอิสระ สามารถปกป้องผิวจากริ้วรอยแห่งวัยที่เกิดขึ้นก่อนเวลาอันสมควรนะคะ สรุปง่ายๆเลยก็คือเขาเป็นครีมกันแดดที่ผสมรองพื้นนะคะทำให้ชีวิตของเรานะ่ะมันง่ายขึ้นแล้วก็ไม่ต้องหลายขั้นตอน ปอชอบตัวนี้นะคะ แล้วหยิบขึ้นมารีวิว เพราะว่า 1. แทนการทารองพื้นได้เลย และเขาช่วยปรับให้หน้าของเราขาวขึ้น 1 ระดับ 2. คุมมันกันน้ำกันเหงื่อได้ตลอดทั้งวัน 3. ใช้ได้ทุกสภาพผิวจ้า ผิวแพ้ง่ายอย่างปอก็ใช้ได้นะคะ 4. และที่สำคัญเขามีสารสกัดมาจากธรรมชาติ ช่วยให้ผิวของเราอิ่มน้ำและก็เด้งฟู และไม่มีสารที่ทำให้อุดตันด้วยนะคะ คือแบบปังปุริเย่มากๆทุกคน วิธีการใช้นะคะก็ง่ายๆเลยนะคะเพื่อนๆก็แค่เรานะคะทาครีมบำรุงไปตามปกตินะคะ จากนั้นเราก็ทาครีมกันแดดผสมรองพื้นVEVIEลงไปที่หน้านะคะ เดี๋ยวปอจะทาให้ดูด้านหนึ่งนะคะ เห็นไหมว่ามันขาวขึ้นมา1ระดับ แล้วก็ฝ้ากระเล็กๆบางๆตรงนี้ของปอก็ได้หายไปนะคะ เป็นไงกันบ้างคะ ความแตกต่างระหว่างสองข้าง ทีนี้ปอก็จะมาทาอีกข้างหนึ่งให้ดูนะคะ ก็อย่าลืมทาที่คอกันด้วยนะคะ เพื่อหน้ากับคอจะได้ไปในทิศทางเดียวกันนะคะ สีผิวของเราก็จะสม่ำเสมอทั้งหน้าแล้วก็คอนะคะ จากนั้นเราก็ทาแป้งทับนะคะ และเราก็ไปแต่งหน้าตามปกตินะคะไม่ว่าทาแป้งทับลงไป เขียนคิ้วทาปากกรีดตาก็เรียบร้อยแล้ว ผิวมันดูขาว เขาทำให้หน้าผ่อง มากๆ ตอนที่ทาเกลี่ยง่ายทาง่าย ทาตัวนี้นะคะ ยิ่งเหงื่อออกหน้าของเราก็จะยิ่งผ่องค่ะทุกคนพิสูจน์มาแล้ว เป็นไงกันบ้างคะ เห็นสรรพคุณดีอย่างนี้แล้วอยากซื้อกันแล้วใช่ไหมคะ หาซื้อได้ที่เพจ Facebook VEVIE Lazada Shopee และเขายังรับตัวแทนจำหน่ายนะคะ ก็ลอง inbox เข้าไปดูกันที่เพจ Facebook ของเขานะคะ ขอบคุณนะคะที่ติดตามรับชมจนจบไว้เจอกันใหม่คลิปวิดีโอหน้าค่ะ บ๊ายบาย